สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Military สยามวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคของมัน นั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ปี สองพันสิบหก ซึ่ง Toyota ได้ออกแบบใหม่หมดตั้งแต่หัวจรดท้าย ทำให้มันดูสดใหม่ขึ้นนั่งสบายขึ้นขับดีขึ้น และปลอดภัยยิ่งกว่าเดิมถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความหรูหราใช้ได้ทั้งในเมืองและทางธุรกันดาร คลิปนี้ไม่ควรพลาดครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Fortuner สองพันสิบหก ไม่ใช่แค่ปรับโฉมเล็กๆ แต่มันคือการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียม สาม ชั้นเชื่อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่ดีไซน์เพรียวคม เส้นฝากระโปรงดูบึกบึนเพิ่มความดุดัน มีไฟ daylight แอล อี ดี และกันชนทรงสปอร์ตเสริมความแข็งแรงบวกความทันสมัยด้านข้างตัวรถเส้นสายชัดเจนซุ้มล้อใหญ่บ่งบอกความเป็น SUV อย่างแท้จริงส่วนท้ายรถก็ไม่ธรรมดามาพร้อมไฟท้ายเลดทรงโฉบเฉี่ยวและสปอยเลอร์ที่กลมกลืนอย่างลงตัวโตโยต้าทำออกมาได้ดีมากในการผสมความดุดันแบบรถลุย เข้ากับความพรีเมียมที่เหมาะกับการใช้ในเมือง พอเข้ามาในห้องโดยสารภายในจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างจากรุ่นเก่าอย่างชัดเจน แทนที่จะเป็นแผงคอนโซลแบบเรียบง่ายตอนนี้กลายเป็นดีไซน์หรูหราทันสมัย ใช้วัสดุนุ่มพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ แผงหน้าปัดมีจอมิดแสดงข้อมูลครบถ้วนเบาะนั่งหุ้มหนังนั่งสบายรองรับการเดินทางไกลได้ดีระบบ Infotainment จอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี และระบบนำทางได้ครบครันแถวที่ หนึ่ง และ สอง กว้างขวางส่วนเบาะแถวที่ สาม อาจเหมาะกับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก แต่ก็สามารถพับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่นมาดูกันที่สมรรถนะการขับขี่ Fortuner สองพันสิบหก มีหลายเครื่องยนต์ให้เลือกตามตลาด ไม่ว่าจะเป็นดีเซล สองจุดสี่ ลิตร สองจุดแปด ลิตร หรือเบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ไฮไลท์คือเครื่องดีเซล สองจุดแปด ลิตร จี ดี ที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะขับได้ลื่นไหลอัตราเร่งดีแซงสบายบนทางด่วนแถมยังเก็บเสียงได้ดีขึ้นห้องโดยสารเงียบขึ้นเยอะและด้วยโครงสร้างตัวถังแบบเฟรม Body on Frame มันยังคงความแข็งแกร่งพร้อมลุยไม่ว่าจะวิ่งในเมืองทางลูกรังหรือขึ้นเขาลงห้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมฟีเจอร์ช่วยลงทางลาดชันและระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ทำให้มั่นใจได้ว่า Fortuner ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาแต่มันพร้อมลุยจริงๆ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าก็จัดเต็มมากครับมาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบช่วยเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและ Trailer Sway Control ที่ช่วยควบคุมการลากพ่วงรุ่นท็อปมีถุงลมมากถึง เจ็ด ใบโครงสร้างตัวถังเสริมแรงทนต่อแรงกระแทกได้ดีมีจุดยึด ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ สำหรับเบาะเด็กทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร แล้วจุดเด่นของ Fortuner สองพันสิบหก มีอะไรบ้าง อย่างแรกคือ หน้าตา ครับดีไซน์ใหม่ดุดันหรูหรามีบารมีดูโดดเด่นบนท้องถนนอย่างที่สองคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งกับความสบาย ขับลุยได้จริงแต่ก็ยังเหมาะสำหรับครอบครัว อย่างที่สามคือความเชื่อมั่นในแบรนด์โตโยต้าทั้งเรื่องความทนทานศูนย์บริการที่หาง่ายและราคาขายต่อที่สูงและอย่างสุดท้ายคือมันเป็น SUV ที่ลุยได้จริงไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก ในเรื่องของราคาตอนเปิดตัว Fortuner สองพันสิบหก อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและตลาดแม้จะไม่ใช่ SUV ราคาถูกแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะความปลอดภัยความอเนกประสงค์และความทนทานก็นับว่าคุ้มค่าโดยเฉพาะถ้าคุณคิดระยะยาวเพราะโตโยต้ามีชื่อเสียงเรื่องราคาขายต่อที่ไม่ตกง่าย สรุป Fortuner สองพันสิบหก ไม่ได้เป็นแค่รุ่นใหม่แต่เป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของ SUV คันนี้อย่างแท้จริงทั้งหล่อทั้งลุยทั้งนั่งสบายใช้งานได้หลายแบบไม่ว่าจะขับไปเที่ยวกับครอบครัว ลากสัมภาระหรือผจญภัยในเส้นทางโหดๆมันทำได้หมดโตโยต้าได้พัฒนา Fortuner จากเดิมที่เป็นรถลุยที่ทนทานให้กลายเป็น SUV ที่ทั้งใช้งานได้จริงและมีภาพลักษณ์หรูหราน่าขับหากคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่อง Fortuner สองพันสิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิววันนี้ครับ ถ้าคุณชอบการรีวิว Toyota Fortuner สองพันสิบหก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Military สยามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถยนต์และรีวิวเจ๋งๆ ในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ